เจ้เจี๊ยกเก็บผักอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เจ้เจี๊ยกสิมาตัดฟักทองคือเก่าล่ะค่ะ ตัดฟักทองเหมือนเดิม ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ฟักทองเจ้เจี๊ยกก็เลยคุณค่ะ จักสิถ่ายอิหยังให้เบิ่งเนาะ เจ้เจี๊ยกก็ถ่าย ถ่ายแล้วถ่ายอีก คลิปน่ะมีลงอยู่ค่ะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกบ่อยากลงดูค่ะ ลงดูกะหมู่กะสิเบื่อเนาะ โดนๆเบิ่งเทื่อนึง ตัดอันนี้ยอดฟักทอง เจ้เจี๊ยกไปถ่ายบัตรประชาชนค่ะ อยู่อำเภอเนาะ เจ้เจี๊ยกบัตรประชาชนเจ้เจี๊ยกเบิดอายุค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เลยให้ลูกพาไปค่ะ เจี๊ยกตัดไป เดี๋ยวนี้ตัดได้หลายค่ะ เดี๋ยวนี้ตัดได้หลายเนาะ นี่ค่ะ นี่ไง ตัดแล้วก็เอาไปกำ นี่ค่ะ เอ้ย งานของเจ๊เจี๊ยกทำทุกวัน เจ๊เจี๊ยกก็เมื่อยคือกันล่ะค่ะ เมื่อยกับลูกบ่ทันใหญ่เนาะ ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดก็เฮ็ดเพื่อลูกนั่นล่ะค่ะ เฮ็ดเพื่อเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดดอก มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็บ่ได้ใช้เงินอิหยังดอกค่ะ เจ้เจี๊ยกอยู่น่ะ หาไว้ให้ลูก ให้ลูกใหญ่ซะก่อนจั่งสิเซาทำงาน เจ้เจี๊ยกก็อยากไปทำเกษตรอยู่บ้านคือกันล่ะค่ะ ทำเกษตรแบบว่า ตามภาษาเจ้เจี๊ยกอะเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดไป นี่ค่ะ พู้นไปทางพู้น เจ้เจี๊ยกก็เก็บ หมู่บ้านก็มาเก็บเด้อค่ะ เก็บ หมู่บ้านเจ้เจี๊ยกเก็บ บ่หลายหมู่บ้านนี่ เพราะว่า ปกติเจ้เจี๊ยกก็สิเก็บ เอาส่ำ <laughs> เจ้เจี๊ยกเป็นคนแบบว่า เจ้เจี๊ยกเครียดนะคะ แบบว่าไป ไปสมัครงานเนาะ ส่วนมากก็เขาก็จ้างเรา มื้อละสามร้อยเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านจั่งซี้ก็มื้อละสามร้อย สี่ร้อยก็ทางเฮ็ดโอเนาะ แต่ว่าเขาก็บ่รับเจ้เจี๊ยกดอกค่ะ เว้าถึงเนาะ บัดนี้ มาเฮ็ดจั่งซี้เราก็ได้ละ ได้หลายกว่าค่าแรงที่เราไปสมัครเฮ็ดรายวันน่ะค่ะ แถมเราก็ได้อยู่กับครอบครัวเนาะ ได้อยู่เบิดมื้อน่ะค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เลือกที่สิเฮ็ดแบบนี้ดีกว่าค่ะ บ่มีความรู้ก็สิเฮ็ดอิหยังเนาะ อายุก็หลาย เราก็เฮ็ดแบบนี้ดีที่สุดน่ะค่ะ คันซั้นเราก็อดตายเดะ เพราะว่า อยู่บ้านเราก็ต้องทำงานค่ะ ลูกเรายังเรียนน่ะค่ะ เราบ่ได้มีเงินเก็บมี เงินหลายหลายคือหมู่เนาะ เราก็ต้องเฮ็ด นี่ค่ะ ภาพสิเป็นจั่งใดดอกสั่นสั่นบ่จักเนาะ นี่ค่ะ ตัดออก ยอดฟักทองน่ะ กินเป็นทั้งคนไทย ทั้งคน เพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านเพิ่นก็มักกินค่ะ บ่เคยว่าสิเหลือ หรือว่าขายบ่เบิดเลยค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนพู้นเจ้เจี๊ยกเก็บ เริ่มออกผลผลิตใหม่ใหม่เนาะ เจ้เจี๊ยกเก็บ อย่างละสิบกรัมนะคะ เก็บไปให้พ่อใหญ่ หมายถึงผักอันนี้เจ้เจี๊ยกก็สิเก็บ ลองๆไปสิบกรัมเนาะ พ่อใหญ่ว่าลางคนก็เอาผู้เดียวสิบกรัมเลยค่ะ ส่วนมากเอาผู้เดียวก็สิเป็นต่างประเทศเนาะ ที่เพิ่นเอา นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกก็เก็บไปเลยเด้อค่ะ เจ้เจี๊ยกบ่เอาหน่วยเพิ่นเนาะ นี่ นี่แบบนี้ เจ้เจี๊ยกก็เอาเลย อึ๊บ นี่ ถ้าไปส่งตลาดก็ได้เงินเพิ่มค่ะ แต่ว่าเมื่อยเนาะ เฮ็ดเอาส่ำเราเฮ็ดได้ก็พอแล้วล่ะ นี่ค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ ถ่ายโดนหลายหมู่ก็สิว่าโดนเนาะ เจ้เจี๊ยกก็เก็บ หน้าที่เจ้เจี๊ยก เก็บคือเก่าล่ะค่ะ ก็สิเก็บไปพู้นยอดที่เพิ่นโผล่ขึ้นมานะคะก็เก็บไปเนาะ ค่ะก็เท่านี้แหละค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้เจี๊ยกแหน่เด้อค่ะ มือใหม่ค่ะ กำลังหัดเนาะ เจ้เจี๊ยกเฮ็ด YouTube ได้ สามสี่ เดือนนี่ค่ะ ก็เฮ็ดหยังก็บ่ทันได้ก้าวหน้าดอกค่ะ แค่ถ่ายแล้วก็ลง กดผิดก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ